ไปพร้อมเพลงเลยพี่เพชรพิว banana พิว banana ใครทำดีเหรียญกระหันเข้าโคมาใกล้ banana banana banana
โตขึ้นเราอยากเป็นทหารหรือตำรวจ ทหารใช่ไหมใช่ไหมโอเคนะครับ ศาสนา ชาติ พระมหากษัตริย์ ก็เป็นสามสถาบันของประเทศนะครับ ที่เราต้องตอบแทนพระคุณนะครับ การที่เราเป็นคนดี การที่เราดูแลสังคมช่วยเหลือเพื่อนๆในสังคม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยเหลือ ชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์
นี่คนนี้ได้รูปแล้วรูปอะไรเนี่ยมีใครดูออกมั่ง จริงจังมากคนนั้นจริงจังมาก เลโก้โลตัสและการที่เราช่วยกันเนี่ยมันจะเกิดจากเลโก้อันเดียวไม่ได้เลยมันเกิดจากที่ทุกคนนะมีเลโก้กันแต่ละอันแต่ละอันต่างกันรูปร่างมันต่างอ่ะพี่ดึงออกได้ไหมแล้วมันก็มาประกอบรวมกันแต่ถ้าทุกคนมีแค่เลโก้คนละกองอย่างที่พี่ให้ไปตอนแรกอ่ะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ได้ไหมคะไม่ได้เก่งมากเพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนี้ไม่ได้มันน้อยมันน้อยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งมีใครมีเหตุผลอื่นบ้างไม่ได้ทำงานร่วมกันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลมีใครมีเหตุผลอื่นบ้างประกอบไม่ครบส่วนการที่มันเป็นอย่างนี้ได้มันเกิดจากความร่วมมือของทุกคนใช่ไหมแล้วเราก็ยอมรับความแตกต่าง
เป็นไงความลับยังไงลูก เรื่องไม่ดียังไง
เคยเอาตังค์ แม่ไปใช้
พี่ก็เคยพอเราเด็กเนาะเราอาจจะกินไม่ได้เราเคยเอาตังค์ยังไงคะ
ตอนไม่มีตังค์ซื้ออะไรกิน
อ๋อ ถ้าเคยขอแล้วไม่ให้หรือว่าไงลูกขอหรือยัง
ขอ
แต่ว่าไม่ให้หนูก็เลยทำไง
แอบ
วันหนึ่งถ้าพ่อแม่ไม่อยู่พวกเราจะเป็นอย่างไรเราทำอะไรให้ท่านภูมิใจบ้างเราเคยบอกรักท่านไหมเราเคยขอบคุณท่านไหมเคยทำให้แม่ดีใจสักครั้งหนึ่งไหมเคยถามท่านไหม แม่เหนื่อยไหม
ถามพี่เก่งได้อะไรบ้าง เมื่อกี้เธอนั่งใต้ต้นไม้
ก็ พี่เขาพยายามสอนให้เรารู้ว่าการที่เรามีพ่อแม่ ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วเวลา พ่อแม่ว่าเราด่าเราเราอย่าไปคิดว่าเขาด่าเราเพราะเราทำตัวไม่ดีแต่เขาด่าเราเพราะเขารักเราไม่อยากให้เราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีหากว่าเราทำผิดเขาก็เตือนเราครับ
ใช่
มันอยู่ที่ใจเราว่าเราจะแก้ไขครับมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะฟังพ่อแม่ไหมถ้าเกิดว่าเราเถียงพ่อเวลาพ่อแม่เราเสียเราก็จะมานึกถึงว่าทำไมตอนที่พ่อแม่ยังอยู่เราไม่ฟังพ่อแม่
Mini heart หน่อย mini heart mini heart 1 2 3